เมนูแรกเลยนะคะ คุณป้าย่างนี่เลยค่ะ เสือร้องไห้นะคะ ย่างให้นะคะ แบบติดมันหน้าตาสวยงามมากๆ ร้านนี้นะเขานอกจากลาบเป็ดนะเขาจะดังเรื่องคั่วกลิ้งนะคะคั่วกลิ้งเนื้อคั่วกลิ้งเป็ด แล้วก็ของปิ้งย่างนะคะ ลาบเป็ดก็กินคู่กับเสือร้องไห้ย่าง แล้วก็คอหมูย่างซีอิ๊วนะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตรเก่าแก่นะคะ คุณป้าก็ย่างไปเราก็มายืนคุยกับคุณป้าไปนะคะ แล้วก็เพื่อให้เป็นประโยชน์นะคะ <laughs> กับคุณป้าก็ช่วยเกลี่ยถ่านไปด้วยนะคะ มีความแม่ครัวเขาสิ
โอ้จะเป็นคนชอบกินเนื้อย่างมากจะกินเนื้อได้เป็นโลเลยนะ